ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับกับ อ่า YouTube เพราะว่ามัวติดงานราชการอยู่ ช่วงนี้ก็ มีเพื่อนช่าง เพื่อนๆส่ง มอเตอร์ พัดลมแอร์นะครับแบบน่าจะเป็นแอร์นะครับแบบสองสองโปล แบบสองโปล สามสปีดนะครับจะเป็นแบบสองโปลนะครับตัวนี้น่าจะรอบเร็วอยู่ ไม่มีข้อมูลนะครับตัวนี้ คาปาที่ใช้ก็เป็น คาปาที่ใช้จะเป็นหกไมโครนะครับ สี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็เป็น ขนาดยี่สิบห้ามมนะครับสิบหกสล็อตนะครับแต่สังเกตง่ายสิบหกสล็อตอ่า ตัวนี้จะเป็นสองสองโปนนะครับ ก็คือจะมี ชุดอ่า ชุดรันก็คือด้านนอก ด้านนอกเป็นชุดรันนะครับ มีเส้นเดียว ด้านในเป็น ชุดสตาร์ทแต่แต่บางตัวก็ใส่กับโชค บางตัวใส่โชคกับ รันก็มีนะครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะวัดขนาดดู นับรอบดูนะครับวัดขนาดดู เดี๋ยวจะค่อยๆรื้อนะครับ ก็ ไปดูคล้ายๆกับเส้นข้างในมันใหญ่นะครับ แน่ๆนะครับตัวนี้อาจจะเป็น รันอยู่ข้างใน นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยว เราพันได้ทั้งสองแบบนะครับ อันนี้ก็ชุดรันก็จะมีสองโปนนะครับ อันนี้ก็ ชุดรัน โปนนอกกับโปนในนะครับ อย่างนี้นะครับ จะเป็นคนนอกกับคนในอย่างนี้ชุดสตาร์ทก็จะเหมือนกันนะครับก็คือคว่ำกันอยู่ ครับโปนหนึ่ง โปนสองอ่า โปนหนึ่งโปนสองนะครับอันนี้ก็คือโปนหนึ่งโปนสองนะครับ ก็คือจะเข้าร่อง ไม่มีซ้อนร่องนะครับตัวนี้ ครับ อ่ะ ก่อนอื่นเราเรามาลองดูกันก่อนนะครับ อันดับแรกผมก็จะมามาทำการจดข้อมูลนะครับในการ ฝึกพันมอเตอร์ทุกชนิดนะครับก็แนะนำให้ทำข้อมูลนะครับ หลังจากนั้นก็ โอ้นี่แข็งมากครับ ผมจะพยายามดูวงจรดูว่า มันจะเลาะออกมาได้ไหม ถ้าเลาะไม่ได้ก็จะตัดเลยนะครับ แข็งมากนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีเนมเพจนะครับ ก็เลยไม่รู้กระแส เดิมๆเท่าไหร่นะครับ หมุนด้านไหนก็ยังไม่ทราบนะครับ ถ้าลูกค้าส่งมาแค่นี้เดี๋ยวต้องถามลูกค้าอีกรอบนึงว่าให้หมุนไปด้านไหน นะครับ อันนี้ส่งมาจาก อืม นี่ส่งมาจาก คุณวันชัยนะครับ อยุธยา นะครับ สำหรับท่านที่ส่งมานะครับก็ส่งมาได้นะครับ ช่างติ้มเซอร์วิสนะครับ สำหรับทักเฟซมาก็ได้นะครับ ชาตรีคำจำปีนะครับผมใช้เฟซชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ ไม่เหมือนชาวบ้าน ไม่ได้ตั้งชื่ออะไรแปลกๆ อ่า อ่า นี่นะครับ โรเตอร์ดีน่าจะ ดูว่าคร่าวๆน่าจะสี่สิบแปดนะครับเดี๋ยวผมหาอุปกรณ์วัดนิดนึงนะครับ อ่า อ่ะ มาดูกันนะครับ ก็หาที่วัด อันนี้ แกนนะครับแกนแปดมมนะครับ การจดข้อมูลก็จะดีนะครับ บูทใช้บูทบวกแกน แปดมม นะครับหมุนด้านไหนยังไม่รู้นะครับโรเตอร์ โรเตอร์ การบันทึกข้อมูลนะครับคลิปแรกก็จะคร่าวๆครับ โรเตอร์ก็จะ สี่สิบแปดนะครับ เป็นโรเตอร์รุ่นสี่สิบแปดนะครับก็คือวงในนี้ต้องสี่สิบแปด นะครับ สำหรับความหนาของเหล็กนะครับ ยี่สิบห้านะครับ หนา ยี่สิบห้ามมทับสี่สิบแปดมมทับคำว่าทับสี่สิบแปดนะครับที่เห็นเขียนเขียนกันอยู่ก็คือรูในนะครับ สิบหกสล็อตก็คือร่องนี้นะครับอ่าร่องนี้ ร่องที่ลงลวดเขาเรียกว่าสล็อต ครับอันนี้ขดลวดสเตเตอร์ นะครับเหล็กเหล็กนี่ก็คือเหล็ก เหล็กสเตเตอร์บางท่านก็เรียกแม่เหล็กแล้วแต่จะเรียกนะครับเพราะจริงๆแล้วมันก็คือเหล็ก แผ่นลามิเนต นะครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวเบอร์ลวดเดี๋ยวเขาจะวัดกันทีหลังนะครับอันนี้ก็จะใช้ไมโครวัดนะโอ้ตัวนี้ใหม่นะยังไม่ได้แกะ เดี๋ยวจะไปหาตัวเก่าก่อน ครับ อ่า แต่เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับผมจะตัดลวดก่อนนะครับ ตัดลวดก่อน เดี๋ยว ถ้า สำหรับการตัดลวดก็ตัดแบบง่ายๆนะครับ ผมใช้ปากกานะครับของผมตัวเล็กไปนิดนึง ถ้ามันมันแข็งอย่างนี้ก็ใช้ปากกา หนีบตรงมุมหรือตรงไหนก็ได้นะครับที่มีหนีบตรงแผ่นเหล็กนะครับ ทราบว่ามองเห็นไหมอ่ะ ไก่ไปนิดนึงอ่ะเดี๋ยว อ่า นะฮะ เสร็จแล้วก็จะใช้ใบตัดนะครับ ใบ เทียเล็กสี่นิ้วนะครับ ตอนตัดก็ค่อยจับแน่นๆนะครับสองมือพยายามอย่าอย่าเอามือเดียวจับนะครับจับสองด้านนะครับ รู้สึกว่าไม่แน่นนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็พลิกด้านนะครับ มาตัดอีกด้านหนึ่ง อ่า เรียบร้อยนะครับ เวลาทำงานก็พยายาม ใส่ถุงมือไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับอันนี้ทองแดงนะครับเป็นทองแดงแท้ บางตัวตัดออกมาจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเอา อันนี้ออกนะครับ อ่าผมก็จะใช้ไม้รองสักหน่อย อ่า ขออนุญาตตั้งกล้องไกลๆ นะครับ โต๊ะผมนี่ก็รกเหลือเกินนะครับ ไม่มีเวลาหลายตัว ตัวนี้เป็นตัวมาใหม่นะครับก็เลยสองโปนผมยังไม่เคยถ่ายก็เลยอยากถ่ายให้ ดูกันนะครับ ผมยังไม่ได้ทันทันทำคลิป ตัวนี้สักทีก็เลยจะทำให้ดูกัน ขลุกขลักบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าเด็กส่งผมเก็บไว้ไหนอ่ะ เป็นไรนะครับค่อยๆต่อก่อน อันดับแรก ต่อตัวนี้ก่อนนะครับ ไม้ผมไม่เท่าเท่ากันเลยนะครับ <laughs> ท่านเลือกไม้รองเลือกเท่าเท่ากันนะครับ ก็ ตัวนี้จะแน่นมากนะครับน่า ใช้ลวดเบอร์ใหญ่นะครับ ก็ค่อยๆงัดอย่างเงี้ยเข้าไปนะครับ เริ่มเริ่มขยับแล้ว หลายท่านก็ใช้ไฟเผานะครับเผาเพื่อให้ อ่อนตัวนะครับ จริงๆก็ไม่ต้องถึงขั้นใช้ไฟเผา ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเก็บอุปกรณ์นิดนึง เดี๋ยวผมจะใช้ ตัวนี้ช่วยนะครับในการตอก ค่อยตอกไล่ไปไล่นะครับ ถ้าไม้เท่ากันแล้วมันจะตอกง่าย อ่ะเดี๋ยวตอกข้างทีละข้างก่อนก็ได้ กำลังมองหาไม้รองที่เท่าๆกันอยู่ ไม่มีครับ ความหนา ปกติ จะไม่ค่อยแน่นนะครับตอกยังไงก็ออกนะครับ ไม่แน่นมากครับ อ่าน่าจะมีปัญหาตรงที่ตรงนี้มันตึงนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดเชือกรัดออกก่อน ปกติจะไม่แข็งขนาดนี้ อ่ะเดี๋ยวต่อตัวนี้ก่อน ลองไปที่ด้าน ตัวนี้ ยังไม่เคยพันนะครับต้องมีการนับรอบนะครับ นับรอบเพื่อบันทึกไว้ ครั้งต่อไปก็ถ้าเจอรุ่นเดียวกันก็ไม่ต้องนับอีกก็ได้นะครับ ใช้แต่แต่ส่วนมากก็จะนับเกือบทุกตัว เว้นแต่ตัวไหนรีบๆก็จะไม่นับก็จะใช้ตัวเดิม การนับก็เป็นการศึกษาอย่างหนึ่งนะครับ อย่างนี้อ่า ตอนนี้เริ่มเริ่มขยับออกมาเยอะแล้วอ่า อันนี้ต้องลองละ เป็นปากกาจับจะดีครับปากกาแต่ปากกาผมเล็กนะครับ ก็เลยเอาเท่าที่มี ทำอะไรก็ทำแบบพอพอเพียงพอเพียง ที่พอทำได้นะครับ แล้วตอนนี้ก็ อ่า หลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดมันชนนะครับตัวนี้เราก็ไม่ใช้ละแล้วก็ลงข้างล่าง อ่าแล้วก็มาต่อด้านนี้ก็ได้นะครับอ่า อ่า สำหรับคลิปนี้น่าจะรื้อลวดก็หมดเวลาแล้วนะครับ อ่าอันนี้สองโปนนะครับสองโปน อ่า ด้านนอกนะครับผมจะใช้ อ่า กระเทียมดำนะครับหมายไว้ ด้านนอกนะครับ ชุดลวดด้านนอกน่าจะเป็นชุดรันนะครับเส้นใหญ่อยู่ อ่า ก็ชุดรัน ชุดรันก็จะมีสองชุดนะครับ สำหรับท่านที่เรียนกับผมนะครับส่วนมากก็จะ เอาสีดำให้ให้เอาสีดำพันไว้นะครับ อ่ะเดี๋ยวหากระดาษกาวอีกสี อ่า อันนี้เราไม่รู้ว่าโชคเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรานับเสร็จผมก็ค่อยจะมาเกลี่ยนะครับ เพราะตัวนี้ไม่ได้รื้อทีละเส้นนะครับลวดมันแข็ง ก็มีวิธีการเกลี่ยอยู่นะครับสำหรับที่ไม่สามารถแยกนับขดโชคได้นะครับ โอ้อันนี้แข็งมากเลยน่าจะได้แช่น้ำยาหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ก็แป๊บเดียวนะครับเข้าไป อ่าแล้ว อ่า ผมก็จะใช้กระดาษ สีน้ำตาลนี่แหละครับ อันนี้ชุดสตาร์ท หากระดาษ ที่กาวขาวไม่เจอ เอาสีนี้แทนเลย เพื่อ แปะไว้เพื่อให้รู้ ไม่ให้ปนกันนะนะครับไม่ให้ทราบว่ากดชุดไหนเป็นชุดไหนแค่นั้น อ๋อแข็งมากเลย สังเกตง่ายๆนะข้างนอกกับข้างข้างในน่าจะเท่าๆกันนะครับ มอเตอร์พวกนี้ทำยากอยู่นะครับ พอร่องกว้าง อ่า อันนี้ชุด
เอาโต๊ะออกมาตั้งแล้วแม่หนีบให้มะ
ชุด ชุด run
แม่ลืมไปไม่มีตะไคร้อยู่
ชุดสตาร์ทอ่า ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อ่าเพราะเวลาก็นานนะครับ ขอบคุณมากครับ ชอบกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเราตามติดตามคลิปต่อไปนะครับ กับช่างติ้มเซอร์วิสครับ